สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ถึงบ้านแล้ว ลุงเสือก็กำลังทำบล็อกหน้าบ้านนะครับ บล็อกนี้
เจ็บตาเด้อเจ็บตาโอ้ยผมเห็นมันเบิดผมสิมันได้ครบแล้ว
ยังไม่ได้ล็อกรถครับ
ขนขยะลงให้
เคลียร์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 โอ้มากลับมาแป๊บเดียวลุงเสือก่อข้างหน้าแล้ว
ปิดปิดเบิดแล้วบ่ให้คนเข้า
เออ
เฮ้ยเป็นยังอ่ะ
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
อะไร
เมื่อคืนได้เจ็บตาอยู่ว่ะ
เชื่อมเชื่อม ควันเชื่อมเข้าตาครับ
ฮะ
เชื่อมมันนั่นเนี่ย
เอาคนละงานทำไมไปเชื่อมมา
เชื่อม เชื่อมเมื่อคืน
โอ้ยเห็นเก้าอี้มันเห็นว่าตรงผมเลยเชื่อม
โอ้ย
แสงเขาตาบ่แสงเขาบ่
ป้าแตนงงเลยครับกลับมาลุงเสือ
ทำไมไม่ ทำไมใส่แว่นล่ะ
ป้าแตนงงครับลุงเสือกลับมา
โอ้ยผิดได้เห็นลุง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวประมาณสองวันครับ มันจะหาย
อ้าวเหรอ
ครับ
โอ้นึกว่า
ตอนนี้ลุงต้องไปพักผ่อนแหละหลับตา
นึกว่าแตนโตที่แหลกเป็นหยัง
ควันเชื่อมเข้า
หลับตาแล้วเอาผ้า
ขนาดเขาใส่แว่นมันยังเข้าเลย อันนี้ลุงเสือไม่ได้ใส่
มันมันมันแดนสมบูรณ์แล้วผมเลยเห็นแล้วที่แหละ
เอาผ้าชุบน้ำอุ่นแล้วลุงก็
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่บ้านนะครับ
นอนครับ หลับตาลุง
ป้าแตนตกใจเลยครับ ป้าครับ ลุงเรียกครับ
อ่อนด้วนจะบอก
ด่วนอยู่ครับด่วนอยู่ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเขาเป็นเพื่อนก่อนในกระบอก
เดี๋ยวลุงมาถึงบ้านแล้วนะครับ
พระคุณเจ้าไม่เข้าเหรอครับฮะถ้าพระคุณเจ้ามาลุงต้องนั่งแล้ว ลุงกับป้านั่งแล้ว โอเคครับได้ครับ นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งได้แล้วครับ โอ้ท่านมาจากวัดไหนครับ
คือแม่ชีอยู่อำนาจเจริญเนี่ยค่ะพอดีจะกลับหนองคายค่ะที่วัดพระอาจารย์
อ๋ออำนาจเจริญ
ก็เลยแวะมา
อำนาจเจริญ
พระอาจารย์มาจากอำนาจเจริญเลย
อำนาจเจริญ
บ้านเดียวกันกับอันพี่เมเดย์
หนึ่ง
อ๋อพี่เล็กอยู่อำนาจ
อ่าพี่หนึ่งเมเดย์
ผมผมก็
ยายายา
พื้นเพพื้นเพ
ทุกจังหวัดเลยลุงจิมมี่อ่ะ
ผมมี
พี่ชายค่ะ
อ๋อค่ะ
ขับรถ
ครับ
มามาถ่ายรูปแล้ว
ครับ
ว่าไทยดูด้วยครับ
ค่ะอ่ะอีกภาพหนึงค่ะ
อ่า
อันนี้พี่ชาย
ก็
นะครับ
มามาให้กำลังใจลุงกับป้านะครับ
พระอาจารย์ก็มาจาก
หนึ่งสองสาม
มาให้กำลังใจลุงกับป้าเนาะมาจากจังหวัด
หนึ่งสองสาม
อำนาจเจริญนะครับ
ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
เอาหนัก.
พระอาจารย์ไปหนองคาย
อ๋อค่ะ
เลยมาโรงแรม
เรื่องงานโรงแรมพอดี
นี่ครับ พระอาจารย์มาพร้อมกับพระอาจารย์นะครับ
มาแต่วัดค่ะนี่ก็ได้ งานพระจันทร์พ่น
อ๋อแต่ว่าถามถามหาอยู่
เจอมาติดโควิดอยู่
ตัวจริงตัวจริงมือเห่าเนาะ
อ่า ให้กำลังใจลุงพลนะครับถึงบ้านเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวจริงน่ารัก
จ้าตัวจริงมือเห่า
พอแล้วพอเถอะ
ก็มา
ชนกล้องเขาเอา
ใครอยู่ข้างหลัง
กว้าง
โอเคนะครับสำหรับ
ท่านบ้านกับเรียนเชิญนะคะ
ค่ะ
รอพระ
พระอาจารย์มาจากอำนาจเจริญนะครับมาให้กำลังใจลุง
14 กุมภา
ค่ะ
พลที่บ้าน
วาเลนไทน์พอดี
ลุงพลนะครับ คือ
ถ้างานแจกผ้าห่มถ้างานงานบุญไอ้
จากอำนาจเจริญเลย
พิการ
สิบสี่กุมภา
สิบสามหรือสิบสี่เนาะ
14 กุมภาพอดีค่ะ
จะ
งานโอ้งานแต่งจะอาบอก
จะสิบสาม
สิบสาม
เลื่อนเลื่อนนะครับ เลื่อนนะครับ
เงินบ่ไปสิ
อ๋อ เลื่อนแล้ว
นั่นเราบอก
เป็นเป็นเป็นวัน
ครับเลื่อนแล้ว
แต่ป่ามีงานของพี่
อาทิตย์
อืม
นกอยู่ที่ว่าแจกของให้เด็กหน่อยกำพร้าอหย่างสักอย่างหนึ่งนี่แหละเป็นงานการกุศลสิบสามหรือสิบสี่จำไม่ได้
อ๋อ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูสมุดสมุดที่ป้าจดไว้เนาะ
แต่ มีมีงานเนาะแล้วเพิ่นโทรแล้วเอาเพิ่นไหนเดือนนี้นะ
ยายขอทำคลิปแป๊บนึงนะ
งานเป็นการกุศล
อันนี้เป็นงานรอรอรอพระ
ว่าอืมค่ะ
อืมมอบ
เอาโยมเหรอเออหลวงพ่อ
มอบพระให้ลุงแล้ว
ก็เสริมสุขใสในงั้นนะเออดีเลยเอาโชคดีนะ
โอ้ยนั่นเขามีเหนียวอย่างนะนายเติบอยู่ลูกแก้วอยู่นี่ เดี๋ยวพาอาจารย์คนไหน
เออหลวงพ่อพอเสริมสุขใส
อ๋อ
สามองค์
มีพระภาษาที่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 จะพูดไปแบบน้องที่พูดน้องค่ายนั่นมาก
เสริมสุขใสโยม อ่า
มีมุ่นทองพอดีมุ่นโยมมาคลองพา
อ่า
โยมคลองจะได้ใส่สวยแล้ว
ยังเพิ่นขี่มอไซค์มาบ่ขี่มอไซค์มาเหรอ
อ๋อยังไม่อยากของยาชีเอาเอาขึ้นให้เพื่อนหน่อยจ้ะ
ยังเขียนช่วยอ่า
ขอบคุณค่ะ
ขี่กลับการไหมครับเนี่ย
เอาเลย อย่าท้านะไปนะอ่าอย่าเพิ่ง
แล้วอยู่กกอกสักสองสามวันนะครับ
รอให้ติด ใช่รอให้ติด
ครับ
ติดลิ้นกายสิทธิ์ก่อน ใช่ ต้องดูให้สำเร็จก่อน ใช่ไหม
ครับ
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยกูบ้านนอก
นี่ครับถ้าแว้นไปแว้นมาเจอคนนี้บ่อยก็
แข่งกันว่าโจ๊ะ
ไม่ต้องสงสัยนะครับ โจชอบมาตอนสี่ห้าทุ่ม
โจ๊ะมาทำอะไร มาตรวจงานตรวจยาม นี่รถรถย่าชี้เขา
ใช่ครับ ครับ
แปลงกายก่อน เปลี่ยนโอเค
จะอาร์ตลูทีนเซ
มันกลายปตทต้อง
สนใจนะครับสั่งซื้อได้นะครับ ตาม add ไลน์นี้เลยนะครับ add ไลน์นี้เลย
วัดของพระอยู่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมว่า
รถใหม่ป้ายแดง ทะเบียน 80 นะครับ งวดต่อไป
หวยรอหวยลุงพลรอเลยหวยลุงพลอย่างเดียวนั่นอันไปดงไปแดงไม่สนละหวยลุงพลเป๊ะๆถูกทั่วโลก
แล้วนี่นะติดลิ้นเนี่ย ติดลิ้นน่าจะได้อยู่
พอพอถึงสิบห้าปุ๊บเนี่ยฮะเลี้ยงให้อิ่มแล้วให้ลุงไปนอนเลย
มันออกตัวไหน
ลุงเสือก็อิดถึงไหนแล้ว
อันไหนครับ
อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูลุงเสือนะครับ
หวยมันออกตัวไหนบ้าง
หนึ่งห้ากับเก้าห้าครับ
หนึ่งห้ากับเก้าห้าสามสามเก้าห้า
สามตัวออกหยัง
สามเก้าห้า
สามเก้าห้าก็ของพระอาจารย์พลไง
เลขหกห้าหกก็เป็นเลขเก้าได้
อ๋อออกเก้าหกห้าสามตัว
ก็ได้เก้าห้า
เก้าหาหนึ่งเอาเก้าหาหนึ่ง
พระอาจารย์พลก็ที่ขอนแก่นก็ได้อะไรนะเก้าห้าหกใช่ไหม
หนึ่งหนึ่งหาในข้างล่าง
ที่ท่านบอกอ่ะ
เก้าห้าสาม
แล้ว อ่า
เก้าห้า
เก้าห้าหก
เก้าห้าหก
ที่ขอนแก่นไง
เอาที่ขอนแก่น
ที่ขอนแก่นที่ที่วันมาทำพิธี
ฟังไม่ทัน
แล้วก็เลย FC ก็เลยบอก ลุงเอ่อถูกเอ่อของลุงหนึ่งห้าด้วย แล้วก็ถูกของพระอาจารย์พลด้วย
ก็เป็นบรรยากาศนะครับหลังจากลุงกลับมาจาก
แบบ แบบ ทั่วหน้าเลยงวดนี้
วัดดานพระอินทร์นะครับ ไปทำบุญหาน้องชมพู่นะครับ
ยังเลยครับ ยังยื่นอยู่ ยื่นมาสามวันแล้ว
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ผมต้องรอมีดีบอกว่าอย่างน้อยเจ็ดวัน
ที่บ้านลุงพลนะครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ
จะได้
ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้ามา เดี๋ยวเอ็มจะอัปเดตให้รับชมรับฟังอีกนะครับ สวัสดีครับ